มันเดินสวนสนามอะไร
ทำไมไม่ฉาบกัน
เอ้า วันนี้เป็นไร
โอ้โห
ฮะ เออ แล้วไม่ยกปูนมาเลยสักคนเลย โอ้ หนอ เวรกรรมเลย เฮ้ย เฮ้ย ต้อนรับเด็กใหม่หน่อย นี่ เอาละครับ บอนี่ ฉาบแล้ว เอาแต่เครื่องฉาบมา ไม่เอาปูนมา ฮะ ตาจอย โอ้โห วันนี้ต้อนรับตาจอยนะครับ หลังจากที่เขาไปเที่ยวงานมา เป็นไง เบิกตังค์หรือยัง ฮะ เบิกแล้วที่ทำนู้นนะ เอามายืมก่อน ซื้อปูนก่อน มือมา <laughs> หมดเร็วแท้ นี่ก็ฉาบแล้วนะครับพี่น้อง แม่ ไม่ใช่โรคต้องไปเอาปูนบ่
เอาทราย
ฮะ
เอาทรายมา
ทั้งปูนทั้งทรายอีก
ทรายละเอียดเลย
นี่ มีไหมอะ
มีแต่หิน
มีไหมสตึก มีไหมน่ะ ตะอูดน่ะ
มี ต้องไปเอา
ฮะ
คือถ้าทรายไอ้นั่นก็คือ มันไปทางไหน มันไปทางไหน
ไม่รู้
ถ้าเข้าโรงไอ้นั้นมันก็มีนะ ทรายละเอียด
มี ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะ ถ้ามันไม่มา ถ้ามันไม่มาจะตัดออกจากกองมรดก